ไม่ได้คุยนะคะ พูดเรื่องจริง โห my god โอ้ my god ดูสิ ทำไมมันดกอย่างนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ลมแรงดีเนาะ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้บีดออกมาสวน ที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยจะมาเก็บมะนาวดู โอ้ทำไมมะนาวเป็นแบบนี้เพื่อนๆจ๋า มะนาวทำไมเป็นแบบนี้ ดู เหมือนเปลือกหนาๆอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะ ดูแล้วไม่น่าจะมีน้ำมาดูสิ กลายเป็นมะนาวไม่มีน้ำอะค่ะ โอ้ย ไม่มีน้ำอ่ะ มีลูกอยู่นะคะนู่น ดกอยู่ข้างบน อึ๊บ พี่น้องจ๋า พี่น้องดูมะนาวนี่ จะพูดว่าอย่างไงดี ก็มันเป็นมะนาวไม่มีน้ำ มีแต่ดอก โอ้พี่น้อง ช่วยด้วย อืม หักแล้ว อืม พอแล้วคุณผู้ชม ไม่ไหวแล้ว แดดร้อน ลูก ลูกเยอะอยู่นู่น แต่เอาไม่ได้ค่ะ อยู่สูงนู่น ปีใส่เสื้อสีขาวด้วย เลยไม่กล้า ไม่กล้าบุ บุต้นเข้าไปเอา ไม่กล้าบุหนามบุต้นเข้าไปเอาค่ะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าบุ บุนี่คือ ภาษาอีสานวรรณคำบุ บุแปลว่า การถ่าเข้าไปในสิ่งที่รกร้าง <laughs> โอ้ย แดดร้อนมากเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะขอสอนอีสานวันละคำ มะนาวอยู่ลึกๆ บีบเข้าไปเอาไม่ได้ เพราะว่า ไม่กล้าบุหนามเข้าไปเอา บุแปลว่า อะไรที่มันอยู่ลึกๆ รกๆ แล้วก็เดินเข้าไปเอาไม่ได้ ต้องมุดหัวเข้าไปประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกหนึ่งอยู่ลึกๆ บีจะเอาลูกนี้ให้ได้คอยดูสิคุณผู้ชม นี่ค่ะ ก้มหัวเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็มาเด็ดเอาอย่างนี้ นี่คือ การบุหนามเข้ามา <laughs> บุแปลว่า ทำอะไรก็ได้ที่ผ่าวงล้อมเข้าไปด้านใน สิ่งขวางกั้น <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ บ้านน้อยในสวนนะคะ อันนี้ไม่มีคนอยู่นะคะเพื่อน อันนี้สร้างไว้ อันนี้เป็นบ้านที่พ่อสร้างไว้สำหรับ ให้คนคนงานกรีดยางพารากรีดยางพาราให้มาพักนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นกองไม้เก่าอย่างนี้ค่ะเต็มเลย เป็นโอ่งน้ำ อันนี้คือบ้านสวนนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำค่ะ นี่คือห้องน้ำ พ่อทำไว้ให้คน งาน ที่พ่อให้กรีดยางให้นะคะ มามาพักอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ไม่มีคนงานมากรีดยางแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เตียงนี้ปลวกกิน อันนี้คือเตียงที่ตอนบีดยังเล็กๆอยู่นะคะ ที่พ่อทำเองแต่ปลวกกินหมดแล้ว อันนี้เป็นบ้านบ้านของคนงานนะคะ บ้านสร้างไว้สำหรับคนงาน ให้คนงานขึ้นไปพักข้างบนชั้นบน เข้าไปตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวบีจะ บีจะลองขึ้นไปดูนะคะ บีด อันนี้พ่อสร้างไว้ตอนบีดไม่อยู่แล้วนะคะ บีด พ่อสร้าง เดี๋ยวบีดจะลองเข้าไปดู เนี่ยค่ะ อันนี้คือที่เก็บโรงยางค่ะ นี่เป็นไม้แฝนของโรงยาง มืด มีอะไรอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือไม้แฝนสำหรับโรงยางค่ะ ตรงนี้คือห้องเก็บยางพารานะคะ เห็นเห็นไม้แฝนไหมคะ บิดจามเลยนะ เฮ้ย ให้ตายฉันผู้ชม นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้แล้วก็ บีจะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ อันนี้คือเปลที่พ่อเคยนอน เปลที่พ่อเคยนอน เก่าหมดแล้ว ไม่มีใครนอนเลยตั้งแต่พ่อเสีย อันนี้คือเปลที่พ่อเคยนอนเล่นเวลาพ่อออกมานอนเล่นที่สวนนะคะ ตรงนี้คือ คือทางขึ้นค่ะ ขึ้นบ้าน อันนี้คือห้องข้างบนค่ะ ห้องข้างบนนี่จะเป็นที่เก็บ ที่สำหรับเก็บ เก็บข้าวเก็บของนะคะ บีไม่กล้าขึ้นไปดูเลยค่ะ บีกลัว ไม้นี้เขาพาหักค่ะ ไม่กล้าขึ้นไปดู พ่อทำไว้อย่างดีเลยนะคะ ข้างบนก็ จะมีไฟมีอะไรข้างบนนะคะ มีสำหรับคนงานพักได้ข้างบนนะคะ บ้านพักคนงานค่ะ พอพ่อไม่อยู่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีใครมาทำอะไรแล้ว รู้ทุกอย่างเกะกะ นี่คือภาพอดีตนะคะ จะถูกปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ คนงานกรีดยางก็ไม่มีค่ะ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลย นี่คือถุงดินตั้งแต่พ่อยังมีชีวิตอยู่นะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ตั้งแต่ตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ แม่จะชอบปลูกผัก แม่จะชอบปลูกผักฝั่งนู้นค่ะ นี่นู่นประตูรั้วอยู่นู่นค่ะ ประตูรั้วจะมีสองข้าง แม่จะชอบปลูกผักกับพ่อเนี่ยค่ะ อันนั้นรอยแม่รอยแม่มาปลูกอยู่นิดนึงนะคะ ตั้งแต่กลับมาจาก จากอุดรแม่ก็มาปลูกอยู่นิดนึงนู่นอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวบีดถ่ายให้ดูนะคะ ตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่นะคะ ตรงนี้บริเวณนี้คือ พ่อจะปลูกผักกับแม่ ตรงบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นพ่อก็จะปลูกผักกับแม่ พอ พอพ่อเสียแล้วก็จะเป็นรกๆแบบนี้ค่ะ นี่นี่ก็คือโอ่งน้ำรองน้ำไว้สำหรับ รองน้ำประปานะคะ นี่สายยาง เห็นสายยางไหมคะเก่าๆนู่น ตรงนู้นเป็นกำแพงค่ะนู่น เป็นกำแพง เป็นในสวนค่ะ พ่อก่อกำแพงไว้หมดเลย ทำกำแพงรอบให้เรียบร้อย ตรงนู้นเป็นประตูอีกประตูหนึ่งค่ะ นู่นเป็นประตูอีกประตูหนึ่ง ประตูจะมีสองข้างค่ะ เดี๋ยวปีจะพาเดินไปดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือประตูอีกประตูหนึ่ง ประตูรั้วอีกข้างหนึ่งที่พ่อทำไว้ พ่อทำรั้วไว้สอง สองข้างนะคะ แล้วก็ก่อกำแพงรอบไว้หมด จ้างเขาก่อกำแพงรอบไว้หมดเลย รอบสวนไว้หมด ตรงนี้ก็จะรกรก นี่ เป็นต้นมะม่วง เป็นต้นไม้รกๆค่ะ อันนี้ อันนี้คือที่ที่พ่อ ที่พ่อเขา เขาให้ผู้กองนะคะ ตรงนี้ ไม่ใช่ที่บีด ไม่ใช่ที่บีดนะคะ อันนี้คือเขาให้ผู้กอง อันนี้คือแม่เขามาปลูกผักไว้ค่ะ นี่ แม่มาปลูกผักไว้ นี่คือบ้านค่ะ บ้าน บ้านสวน เป็นแบบนี้ค่ะ บีจะออกประตูนี้นะคะ บีจะออกประตูนี้ค่ะ ปิดประตูไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวบีจะเดินพาเดินไปตรงนู้น อันนี้ที่ที่ตะกี้นี่คือที่ของพ่อแต่ว่า จะโอนให้เป็นชื่อของผู้กองนะคะ พ่อเคยบอกว่าให้ผู้กอง อันนี้ บีจะพาดูนะคะ อันนี้จะเป็นที่ของบีดนะคะ รกมากค่ะ อันนี้ดอกเข็มนี่ปีปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะคะ แดงเต็มเลยทำรั้ว ไม่มีใครช่วยดูเลยค่ะ รกมากอะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ บีดมาสวนบีดที่ต่างจังหวัดนะคะ ที่ บีดได้จ้างช่างล้อมกำแพงไว้นะคะ นี่คือสวนบีดแล้วก็นี่คือประตูเข้านะคะ รกมากค่ะไปถึงยาวไปถึงนู่นนะคะ เดี๋ยวบีดจะพาเดินเข้าไปดู อันนี้คือ มันสำปะหลังนะคะ แล้วมะพร้าวมะพร้าวดกมากนู่น เดี๋ยวบีดจะถ่ายให้ดูนะคะ บีดจะขอเข้าไปดูก่อนว่ายางพาราลอยใครมากรีดยางพารานะคะ รกมากค่ะเพื่อนๆค่ะ รกจริงๆ นี่ค่ะ รอยกรีดใหม่ๆอยู่เลยค่ะ ยังไม่เทเอาเลย แต่ทำไมแม่บอกว่าไม่มีคนมากรีด หรือใครมาแอบกรีดยางสวนกรีดบีด นี่ แม่บอกว่า ให้ใครมากรีดแล้วก็บอกว่า คนที่กรีดบอกว่าไม่ได้หรอกยางพารา มีคนกินยาบ้ามาเทเอาไปไปหมดแล้ว แต่นี่ก็ยังต่อไปจะไม่กรีดแล้วบอกงี้ แต่วันนี้บีดมาเจอว่าเขากรีดอยู่นะคะ ตกลงกรีดหรือไม่กรีดกันแน่นู่น อันนู้นคือล้อมกำแพงหมดนะคะไกลๆนู่นคือล้อมกำแพงคือสวนบีดหมด นู่น นู่นค่ะ ที่ล้อมกำแพงไว้แล้วมีกอไผ่นี่ อันนี้คือพ่อปลูกยางพาราไว้แล้วก็พอได้กรีดแล้วนะคะ อันนี้ ฝั่งนี้คือถนน มีต้นหมากเม่าค่ะ ต้นหมากเม่าต้นใหญ่มาก นี่คือสวนยางพาราค่ะ บีดว่าจะมา ไหนๆก็มาต่างจังหวัด บีดว่าจะมา ถางถางพวกนี้ค่ะ ถางต้นพวกนี้ค่ะ ขอมาถางสวนก่อนก่อนที่จะกลับกรุงเทพนะคะ สงสารพ่อค่ะ อันนี้คือสวนสวนนี้คือสวนที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบีด สวนที่เป็นโฉนดเป็นกรรมสิทธิ์ของบีดอีกที่หนึ่งที่พ่อ กับแม่ ให้ไว้นะคะ นู่น ป่ามันสำปะหลังไปนู่นค่ะ ฝั่งนู้นเป็นติดถนนสองข้าง จริงๆอ่ะตรงแถวนี้เป็นที่ที่ของพ่อเก่าหมดนะคะเนี่ย บ้านที่มองเห็นทั้งสิ้นอ่ะรอบๆนี้คือสวนสวนพ่อทั้งหมดนะคะตอนเด็กๆบีดก็อยู่ที่นี่ แต่คน คนที่เขาไม่มีที่อยู่นะคะเขามาขอเขามาขอให้ขอซื้อกับพ่อพ่อก็ก็เมตตาขายให้นะคะต้องบอก ต้องใช้คำว่าเมตตาขายให้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเด็กๆแถวเนี้ยค่ะที่มองเห็นหลังคาทุกหลังคาที่อยู่รอบสวนบีดเนี่ย รอบถนนเนี่ยค่ะ ทางที่ตัด ตัดฝั่งซ้ายฝั่งขวาของสวนบีดนี่คือตัดผ่ากลางสวนเลยนะคะไม่มีใครกล้าให้ตัดนะคะแต่พ่อ บอกว่าให้ทางคนคือให้ทางเราขึ้นสวรรค์ พ่อคิดแบบนั้น ไม่มีใครอยากให้ตัดทุกคนหวงที่หมด หวงที่ของตัวเองหมดเลย ไม่อยากจะมีมีใคร พอทางราชการบอกว่าขอตัดที่ผ่านตรงนี้ตรงนี้ขอขอตัดได้ไหม ขอแบบขอแบบขอบริจาคนะคะไม่ใช่ขอแบบเวนคืนนะคะสมัยก่อนนี่เขาเรียกว่าขอแบบบริจาค แล้วเขาก็ คนเขาที่น้อยนะคะ เขาก็จะบอกว่า ไม่หรอกไม่ให้เพราะว่าที่เขามีน้อยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ให้ แต่พ่อนี่จะบอกว่าตัดผ่านได้เลย นี่คือ ที่เห็นสร้างสร้างบ้านเนี่ยคือ ที่บีดที่บีดทั้งนั้นนะคะเนี่ยรอบๆเนี่ย เป็นที่ที่พ่อขายให้คนมาอยู่ทั้งนั้นเลยรอบๆฝั่งซ้ายฝั่งขวา เหนือใต้ รอบสวนบีดนี่คือเป็นที่ของพ่อ ถนนเส้นนี้ก็คือถนนเนี่ยน่าน่าน่าจะตั้งชื่อของพ่อได้เลยแหละเพราะว่า พ่อเป็นคนบริจาคให้นะคะทั้งซ้ายทั้งขวา ตัดผ่านสวนแล้วก็คนก็มาขอซื้อขออยู่เพราะเขาไม่มีที่อยู่แล้วมาขอซื้อพ่อก็ขายให้ ขายให้สมัยก่อนก็คือขายให้ในราคา หมื่นหนึ่ง ตรงไหนบางคนก็หมื่นกว่าอย่างเงี้ยค่ะถูกมาก นี่ ทีนี้เขาขายให้คนอื่นนะคะ
เขาขายให้คนอื่นจากหลักหมื่นนะคะที่ซื้อกับพ่อนะคะ กลายเป็นสี่แสนกว่านะคะ จากหลักหมื่นเป็นหลักแสนเลยค่ะแถวเนี้ย
บีจะพาไปดู ต้นมะตูมค่ะ อันนี้คือต้นมะตูมมะตูมที่อยู่หลังบ้านบีที่กรุงเทพนะคะนี่คือมะตูมต้นนี้ค่ะนี่คือต้นแม่เขา พ่อมาสวนแล้วก็เก็บ เก็บเอาลูกมะตูมเนี่ยค่ะ ไปไว้ที่บ้านแล้วบีดเห็นบีดก็เลยเนี่ยดกมากเพื่อนๆค่ะดูสินู่น มะตูมหวานๆเนี่ยค่ะใครเคยกินบ้าง นู่น เต็มเลยค่ะ คือพ่อเขาเอาเอาไปกินไม่ได้พอมันร่วงเขาถึงเก็บได้เก็บเอาเงี้ยค่ะนู่น ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมะตูมนะคะเพื่อนค่ะเคยเห็นไหม มะตูมที่เขาใช้ใบกินกับลาบนะคะนี่เขายังไม่สุกค่ะ ดกจริงๆนะปีนี้ดูสิ นู่น เพื่อนๆอยากขึ้นเก็บเอาเนาะ ถ้ามันไม่มีหนามนะเพื่อนๆเสร็จบีดนะเนี่ยบีดขึ้นได้ต้นขนาดเนี้ย นี่ แต่เขามีหนามนะเพื่อนค่ะ ถ้าไม่มีหนามเสร็จนะเนี่ย เสร็จบิดเลย ไม่เหลือบิดขึ้นได้ต้นไม้แบบเนี้ย ไม่ได้คุยนะคะ พูดเรื่องจริง โห my god โอ้ my god ดูสิ ทำไมมันดกอย่างนี้ นู่น อู้ดูสิ ดูสิ ดูสิ เพื่อนๆ ดูสิ เดี๋ยวกีบีจะซูมให้ดูนะ โอ้ ปีไม่เคยเห็นต้นมะตูมต้นนี้ดกขนาดนี้นะคะเพื่อนค่ะ ดูสิ อืม ดกมาก อยู่สูงสูงมากนะเพื่อนๆ สูงจริงๆนะ นี่ นี่พื้นอยู่นี่ ดูบีดบีดจะค่อยๆเลื่อนให้ดูนะคะ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนู่น นู่น อยู่กับยางพาราเลย เป็นคนที่รักต้นไม้น่ะ ก็เลยไม่อยาก ไม่อยากจะตัดเขา เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวบิดเขาไปเอากลับไปกลับไปบ้านไปเอามีดก่อนนะคะ เอามีดมาถางป่าก่อน ก่อนกลับกรุงเทพต้องมาถางป่าก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปเอามีดมาถางป่าก่อนนะคะ